สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เจนนี่โพสต์ความจริงอีกมุมที่หลายคนไม่รู้ หลังโดนแซะ รวยอยู่คนเดียว เรียกได้ว่ากลายเป็นปรากฏการณ์การไลฟ์สดขายของที่ได้รับความสนุกสนานและซัพพอร์ตจากหลายแบรนด์สำหรับนักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ท่ามกลางกระแสข่าวดราม่าอย่างมากมาย รวมทั้งที่หลายคนต่างมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน โดยมองว่าการไลฟ์สดแบบนี้เจนนี่มีแต่ได้อยู่ฝ่ายเดียว ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์อีกมุมว่า กว่าจะสร้างตัวตนมาขนาดนี้ แถมยอมแลกช่วงเวลาที่จะได้เล่นกับลูกๆอีก ไลฟ์มา 9 วันติด นอนวันละ 4-5 ชั่วโมง วางแผนงานคิดงานตลอด มาบอกว่าเจนนี่ไม่เห็นต้องทำอะไรเลย รวยอยู่คนเดียว ฮะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ